ยูนี่มีพี่เลี้ยงแมวมาแล้วยู
ไหน
อ่ะ
โอ้คุณแม่สวยมากคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
โอ้โห
นี่นี่สวัสดีคุณพี่อย่างสวัสดี
คุณ <laughs>
นี่
สวัสดีค่ะ
นี่มีมองกล้องมี
ยู
พ่อหรอ
มองกล้อง
พาคุณแม่ไปเล่นน้ำหรือยัง
สวัสดีค่ะ
พาแล้วพาแล้ววันนี้พาไปเที่ยวแล้ว
สวัสดีค่ะยัง
เมื่อวานเมื่อวานไม่ใช่วันนี้ เขินเลย
แม่อูสวย
ฮะ
แม่อูสวย
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้จะมาแวะมาโผล่มาไง
พี่ชี่สบายดีไหมลูก
สบายดีค่ะ
อยู่ทักทายมิวนิกหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะมิวนิก แต่มิวนิกดูเรียบร้อยขึ้นนะมิวนิกไม่ข่วนแล้วใช่ไหม ยูชอบทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องก็ข่วนหรอก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคไม่เป็น
ยูชอบแกล้งอะยูแกล้งแมว
วุ่นวายมากเลยฮะพอมี มิวนิกทักทายคนดูหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
เริ่มอายไม่ต้องอาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มิวนิกทักทายพี่ลิศหน่อยเร็ว
คิดถึงพี่ฤทธิ์นะคิดถึงพี่ฤทธิ์ไหมนะ
อืม
ถึงมากเลย
โอเคโอเค นี่นะแม่มาแล้วแม่มาแล้วครับพามิวนิกมา นี่มิวนิกมามิวนิกมาเดี๋ยวระหว่างรอพี่ลิศอ่ะทุกคนคุยกับมิวนิกไปก่อน
สวัสดีค่ะคุณหนูสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับอ้าว กัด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  ดูดูดู ไม่นี่อยากดูซิอยากดูซิอยากดู ไม่นี่อยากดูซิ
แม่มาเต้นตรงนี้หน่อยเดี๋ยวทุกคนรออยู่
ให้คุณแม่ดื่มนะครับ
ยูให้แม่กินหมดแก้ว
เอาแม่กินหมดเลยอ่ะ
<laughs> ยูชงชาเขียวให้คุณแม่กินด้วยสิคุณแม่จะได้
เออ
สบายท้อง
โอเค
มีคนบอกอยากให้แม่มิวกับแม่อูมาเมาส์มอยกัน
ครับ แม่มิวน่าจะยุ่งๆนะส่วนแม่อุ๊บก็ไปแล้ว
แม่มิวเขินกล้องนะคะแม่มิวไม่ค่อยชอบออกกล้องเท่าไหร่ แม่มิวบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบคุยแบบไลฟ์แต่ถ้าเจอกันแบบเจอแม่มิวที่ไหนสามารถคุยได้ค่ะแม่มิว คุยเก่งมาก เสื้อลิชี่สวยขอบคุณนะคะ เสื้อพี่ก๊อตก็สวยเนาะ
ใช่เหมาะกับ
เสื้อของอะไรคะ
ไม่รู้เลยอะค่ะเหมาะกับช่วงนี้มาก ใส่สบายมาก
พี่ก๊อตนั่งดีๆหน่อยค่ะ
ตั้งดีแล้วนี่เดี๋ยวเอาลิปปิดไว้ เห็นไหม
กดซื้อลูน่าได้เลยนะคะทุกคนอยู่ในตำแหน่งที่
อะไรนะ
อยู่ในตำแหน่งที่ช่วยเซ็นเซอร์ได้ดีมาก
ใช่ใช่
มีคนบอกว่าถ้าคนแพ้ต้องบอกรักผ่านไลฟ์
โอ้โห พวกพวกเราบอกกันเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ
ไม่จริงค่ะทุกคน
ยูไม่กล้าบอกหรอกเขาก็ไม่กล้าบอกเหมือนกัน อ่ะโอเคยูไม่ต้องซีเรียสนะ
มีคนบอกว่าคนแพ้ต้องบอกรัก
อะไรนะ
คนบอกว่าคนแพ้ให้บอกรัก
มารอบสุดท้ายมา มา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 
อยู่คนแพ้ต้องบอกรักนะ
โอเคโอเค
<laughs> แม่บอกว่าลิชี่อยากให้ก๊อตบอกมากเลยใช่ไหม แต่ว่าของก๊อตหนูอาจจะแพ้ก็ได้ใครจะไปรู้อยู่กดรับสิ
อ่ะมา
ทุกคนค่ะอยากให้หนูแพ้นะ
มามามา มามามาไหนใคร อะไรนะคนแพ้โดนบอกรักเหรอ
ใช่คนแพ้ต้องบอกรักคนชนะ
คนแพ้โดนบอกรัก
คนแพ้ต้องบอกรัก
อ๋ออ๋อ อ้าวดูดิดูดิไม่มีใครกดให้เขาเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่มีใครกดให้เขาเลยอะอยู่
เย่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 ไปค่ะทุกคนไปค่ะ
ไม่มีใครกดให้เขาเลยอ่ะ
คนคนช่วยเขาตั้งหกร้อยกว่าคนนะ
เออ
กดให้กดไลค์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 เข้าไปที่หน้าจอเข้าไปไลฟ์กดกด
ทุกคนกดให้ผมด้วยสิอยากเห็นพี่ที่บอกไลค์ให้บอกรักหรือเปล่า ไม่มีใครกดเลยอ่ะไม่มีใครกดให้ผมเลย
เมื่อกี้มีพี่คนบอกเขาว่าถ้าให้คนแพ้บอกรักจะช่วยกดให้เขาเยอะๆโอ้ยทุกคนค่ะสู้ๆหน่อยนะคะ เกิดมาไม่เคยได้ยินก่อนบอกรักเลย
เวอร์ อย่าเวอร์สิ
คนช่วยกดหน่อยนะคะ หนูเป็นผู้หญิงหนูบอกรักผู้ชายมันจะไม่งามทุกคนช่วยกดให้หนูเยอะๆนะคะ มันสูสีอยู่นะเนี่ย ไม่ได้นำขนาดนั้นเนี่ย
สูสีสูสีเอาทุกคนมา
ทุกคนค่ะอย่ายอมให้เราแพ้นะคะ เราต้องเป็น girls power นะคะ ทุกคนสู้เขานะคะ
มีคนมาช่วยเราเต็มเลยมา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 
ส่วนในนี้ใครมีผู้ใหญ่หรือมีใครนะคะ ที่เข้ามาแล้วเมตตาสงสารหนูช่วยกดให้หนูเยอะๆนะคะ หนูไม่อยากแพ้
อยู่ที่ว่าอยากเห็นใครนะฮะอยากเห็นใครที่ต้องพูดนะฮะ
ทุกคนขวาไปอีกค่ะ อีกตั้งสามนาที อย่าให้เขาตีตื้นขึ้นมาได้นะคะ ทุกคนไปต่อค่ะ สมมติว่าสมมติพี่ก๊อตบอกรักทุกคนลองจินตนาการเขาว่าทุกคนตัดหนูออกแล้วก็เอาไปใช้ว่าเป็นพี่ก๊อตบอกรักตัวเองก็ได้
บิวเก่งอ่ะ บิวเก่งจังเลย
ใครที่ชอบพี่ก๊อตนะคะ แล้วก็รักพี่ก๊อตสามารถกดให้หนูชนะได้เพื่อที่จะเอาไปเป็นมีมว่าพี่ก๊อตบอกรักนะคะ ใครอยากได้มีมพี่ก๊อตบอกรักกดไลค์ให้หนูเยอะๆนะ อยู่แพ้เนี่ยอยู่อยู่แพ้ ทุกคนก็นำแล้วทุกคน อีกสิบวิ ก็นำแล้วอย่าให้หนูแพ้นะ
โอ้
ไม่นะ อายุก็นำ อีกสิบวิสุดท้ายค่ะทุกคนสิบวิสุดท้ายทุกคนสิบวิสุดท้ายสิบวิสิบวิสิบวิสี่สาม
มาเร็วมาเร็วทุกคนมาเร็ว
สอง
อุ้ยแพ้อะ
กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทางบ้านอย่างมากเลยนะคะที่ กดไลค์ให้แล้วก็ช่วยให้ชัยชนะครั้งนี้เป็นของเรา เจอทุกคนมากเลยนะคะต่อไปเวลาทุกคนอยากให้หนูเปิดเพลงอะไรหรือว่าเต้นเพลงอะไรหนูก็จะทำตามคำขอของทุกคน <laughs> ทีนี้คนแพ้ก็ทำตามข้อตกลงด้วยเอาหน้ามาใกล้ๆจอ
โดนเลยนะโดนเลยนะกติกา
เอาเลยเอาเลย ชอบฉันก็พูด
Love you นะคะ
เธอน้อง โอ้น้อง โอ้นะไม่ต้องร้องไห้นะโอ้นะไม่ต้องเศร้านะ ทุกคนค่ะก่อนร้องไห้แล้วเนี่ย
ไม่ร้องเขาจะร้องทำไมโอเคนะฮะทุกคนไปแล้วนะครับ
ไปเลยหนีเลย กลับมาไม่ทัน
อะไร
ก่อนบอกรักหนูด้วย
บอกว่าไง
แม่บอกว่าบอกว่าไง
พูดใหม่
แม่บอกพูดมา
พูดเยอะๆด้วย
มันนี่
หมอจะฟังไหม ก็พูดใหม่
แม่ก่อนแม่
ไม่ได้ยิน
ก่อนแม่ไหว
ฮะ
ก่อนแม่ไหว
ไหน
ดูดิดูดิไม่ไหว
ไม่ไหวอะไรไม่ไหวอะไร
มาม่าบอกว่า
รอฟังอยู่
มาม่าบอกว่าเราฟังอยู่พูดใหม่แม่ไม่ได้ยินพูดเยอะๆด้วย
ไม่เป็นไรพี่พี่ๆเขาอัดไปแล้วแหละ
อ๋อ ปวดแก้มเลย เขาบอกก้อนขาสั่นไม่ไหวแล้ว
ป้าปิดไลฟ์กันเถอะป้าเราไปพักผ่อนกันเถอะ
โอเค
แยกย้าย
โอเค
ครับผมบ๊ายบายนะครับ แล้วเจอกัน
สวัสดีเจ้ากูคนแม่บอกฮือสวัสดีเจ้าแม่สวัสดีเจ้ากูคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีเจ้า